สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องทิพย์ ได้ไปทำบุญมาแล้วใช่ไหมคะ ก็มานั่งที่เย็นๆ ที่นี่เขาจะเรียกว่าร้านเบเกอรี่เนาะ ร้านเบเกอรี่เป็นร้านเค้กร้าน กับ ร้านเครื่องดื่มกาแฟอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เพิ่งมานั่งครั้งนี้ครั้งแรกนะคะ ก็ใส่ชุดไตมันนั่งเลย แต่ไม่รู้ว่าน้องอปองเคยมาหลายครั้งแล้วใช่ไหม
หลายครั้งอยู่ค่ะ
อร่อยใช่ไหม
อร่อย อันนี้เป็น เค้ก โอนตินโอนติน
เค้กโอวัลตินใช่ไหม เดี๋ยวซื้อกลับไปให้ยายอี ยายอีชอบมากเลย นี่เรามาดูที่ร้าน บรรยากาศที่ร้านนะคะ สวยๆเหมือนกัน เห็นเราออกงาน เห็นเราออกงานพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ พี่เพียนครับ ร้องขอมานานมากเลยว่าอยากให้เราสองคนออกงานร่วมกัน ทำไมห่างหายกันแบบเนี้ย จริงๆนะ เราสองคนอยู่บ้านเราก็เจอกันทุกวันนะ แต่โอกาสที่จะได้ถ่ายคลิปกันนะมันมีน้อยมาก ต่างคนต่างทำคลิป ต่างคนต่างทำคลิป ก็เลยไม่ได้มาเจอกันนะคะ ก็วันนี้ไปออกงานมาด้วยกัน ก็เลยมาเจอกัน ก็พาไม่ได้ตั้งใจมาหรอก <laughs> แค่มาเฉยๆ ก็เลยถือโอกาสนี้บอกกับแฟนคลับทุกคนเลยว่าเรา ยังอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอยู่นะคะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าหอมพองช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง การถ่ายคลิปการอะไรประมาณนี้เป็นยังไงบ้าง โอเคดีไหม
ก็ <coughs> ก็ดีอยู่ค่ะก็ แต่ว่าถ่ายคลิปดีแต่ว่า เราจะลงคลิปนี่มันจะยากนิดหน่อยเนาะเพราะว่าเราไม่มีเน็ตนะคะ
ยาก ใช่
ถ้าเราแบบจะลงแบบนี้เราก็ต้องเข้ามาในเมืองนะ
ปกติเราลงที่บ้านเราก็วันนี้เราไปถ่ายคลิปมาเหนื่อยๆเราตัดคลิปแล้วก็ลงที่บ้านได้เนาะแต่ถ้าวันไหนถ้าเป็นตอนเนี้ย นี่มาละ ถ้าเป็นตอนนี้อ่ะคือถ้าเราออกไปข้างนอกเราไปถ่ายคลิปมาเหนื่อยๆแล้ว ต้องตัดคลิปต้องเข้ามาในตัวเมืองอีกแบบเนี้ย มันก็จะลำบากตรงนี้แหละ มันเน็ตมันไม่ได้เป็นของเราอ่ะ เน็ตมันเป็นของคนอื่นเขาอะประมาณนี้เนาะ แต่ก็หอมพองก็ตอนนี้หอมพองก็คือขยันมาก ขยันถ่ายคลิปลง แล้วก็ขยันมากจริงๆ <laughs> เห็นลงคลิปทุกวัน
บางวันก็ไม่ได้ลง บางวันถ้าไฟบอดก็ไม่ได้ลงนะ
ไฟบอด
ไฟลาไฟลาขอโทษขอโทษ
โอ้ย ไฟบอดเนาะไฟบอด
ไฟดับอ่ะ
ไฟดับไฟดับ ไฟดับก็ไม่ได้ลงไฟบอดก็ไม่ได้ลง คือเราไม่รู้ในสถานการณ์ในที่นี่มันจะดับตอนไหนไงถ้ามาเจอถ้ามันดับแล้วก็เสี
เสียเที่ยว
ยเที่ยว วันหนึ่งนะเราต้องหาโอกาสวันหนึ่งที่จะมาลงคลิปนะไม่ใช่ว่าแบบ ถ่ายคลิปแล้วก็มาลงเลยมันไม่ใช่แบบนี้นะคะ <laughs> วันนี้น้องหอมฟองแต่งตัวสวยมาก
อ้วนขึ้น
อ้วนขึ้น
หน้าอ้วน
น้ำหนักน้ำหนักน้ำหนักอะเหมือนเดิม
ยังไม่ได้ชั่งเลย
ยังไม่ใช่ใช่ไหม สั่งมั้ย มา ส่งปีดส่งปีด ไปกินอะไรมายังสวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นเนี่ย
กิน ผักบุ้งผักบุ้งกับน้ำพริกนะคะ
กินผักบุ้งเป็นแล้วตอนนี้
ตอนนี้กินผักเป็นแล้วนะคะ
อ๋อโตขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วนะคะ นี่
ละลายแล้วเหรอ
ละลายละ อ๋ออันนี้น้องทิพย์สั่งอันนี้ น้ำแข็ง ชา เขียวน้ำแข็งนะคะจะมีนมด้วย นี่จะเป็นประมาณนี้คือไม่เคยกินเลยนะ ก็จะมีนมเนาะ เทเข้าไป แบบนี้ใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหม
อืม
ของดูก็กินไม่เป็น
หรูเกิน
ร้านขนมนี้ ถ่ายรูปเก๋มากเลยอ่ะพอง
มัน
ออกไปข้างนอกถ่ายรูปกันไหม เดี๋ยวกินเสร็จแล้วออกไปข้างนอกถ่ายรูปกันไหม
ไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้ามา
นี่สวยมากเลยนะอพองเนี่ย สวยมาก แต่ว่า อะไรนะอะไรเต็มหน้านะ
ไฟ
ไฟเต็มหน้า ไฟเสน่ห์ไฟเสน่ห์
ไฟเสน่ห์ไฟเสน่ห์
เสน่ห์
ชิมน้ำแข็ง
ชิมเลย
โอ้
มันจะเป็นชาเขียวนั่นแหละเขาก็เอาไปแช่น้ำแข็ง
มันติดกันหมด
กิน เป็นไง
อืม อร่อย
นม นมสด
ขนมแข็งมาเลย
น้ำแข็งหวานเหรอ
อืม เขา
อืม ไอ้ไปกินอยู่นะ
อ๋อ
สวยมากบอกให้สวยมาก
เหรอ กันมันเป็นที่สอง
ลองเติมก็ได้
อืม
ไปเติมอีกเหรอ
มันเติมมันสวยนี่ อืม ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินนะมั้ย โอ้ต่างไหนอีกเลย
<laughs> รู้สึกมากก็ไม่รู้สึกมาก เออเสียง
มันก็มีสีสวยเรื่องหนาวก็
เขาไปเอาสีสมมาฟังไป มันเจอเสียงแบบมุกูลงมากันหนากัน
เปลี่ยนมาไหนเออ
เปลี่ยนมันไข่เก่า
เออ มันจะเราอยู่คนน้องไหนหนาวเปลี่ยนกันมา
<laughs> แบบมันเจอ โครงสร้างมือสังหนามือ โอ้ยค่อยๆดิ โอวัลตินอันนี้อร่อยอร่อยวันก่อนซื้อไปให้อย่างนี้ อร่อยมาก แต่มันไม่มีโค้กเนาะ ไปสั่งไว้
ร้านมาช็อกโกแลตเนาะเอาแบบสตรอเบอรี่
ไปสั่งไว้ ตอนนี้จะสั่งกลับไปให้ยายอีนะคะ มันจะซื้อนี่ก็แหละ เอ้ยไหนอันไหนกันแหละทางอาบ้านเนาะ อีมาเลย ยาตะกู้อยู่ไหมเนาะ ยาตะกู้อยู่ไหมปลาแซอยู่ไหมเนาะ อันเนี้ย อันเนี้ย น้องแต่ตะกู้เนาะปลาแซเนาะ เฮ้ย ที่นั่งแบบนี้ก็มีนั่งชิวๆร้านตรงนี้มันมีแอร์ด้วยไงเย็นมากหน้าร้อนนี้คุ้มมาก <laughs> ที่จะได้มานั่งตรงในเนี้ย นี่ <laughs> กินไม่พอแล้วห่อกลับบ้านอีกนะคะ <laughs> ก็มีหลานๆทั้งสองคนนะคะก็ต้องห่อกลับบ้านนะคะโหอีกแล้ว
<laughs> นี่ ห่อไปวัด
ห่อ สวยมากจะถ่ายรูปที่นี่ไหมนี่มันก็จะติดกับ เจ้า วัดพระเจ้าหลวงอยู่นะคะง่ายๆเองถ้าอยู่โรงแรมใกล้ๆนี่ก็เดินมาดูร้านเบเกอรี่แบบนี้เนาะสมัยก่อนที่ยังเปิดด่านอยู่อ่ะเขา คนไทยมาเที่ยวอะหาร้านเบเกอรี่นี้ยากมากเพราะว่าไม่มีเนาะสมัยก่อนน่ะเมืองเนี้ยเพิ่งเปิดมาเยอะแยะเพราะว่าร้านเบเกอรี่ส่วนมากจะมี Wi-Fi อ่ะ อัน ลูกทัวร์จะหาร้านแบบเนี้ยนั่งชิวๆแบบเนี้ยยากมากสมัยก่อนแต่ตอนนี้มีมาแล้วนะคะถ้ามาเที่ยวก็มานั่งได้เลย ชิวๆแล้วก็กินของกินไป แล้วก็เลี่ยน Wi-Fi ไปได้เลยนะคะที่นี่ <laughs> จ้ะ เป็นไงผักหน่อย
ฝากหน่อยฝากท้องหน่อย <laughs> ตอนนี้ก็คือเราก็กินได้กินขนมเค้กแบบอิ่มแล้วก็แบบอร่อยมากๆเลยนะคะร้านนี้คืออร่อยจริงๆซื้อบ่อยมาตลอดเจ้าของคงจำหน้าได้แล้วแหละ
หอมพองมาซื้อบ่อยมากเห็น <laughs> ใช่
<laughs> โอ้คืนแล้วนะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วเนาะ ก็ขอตัวกลับก่อนนะคะ
ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ ฝากช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ <laughs> ค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดี